สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะดิฉันจะพาท่านมาชมมหาธาตุเจดีย์ศรีสร้อยทองนะคะ ที่วัดสร้อยทองแห่งนี้นะคะ อยู่ที่เขตบางซื่อ มาชมความงามของมหาธาตุเจดีย์กันด้วยค่ะ เชิญค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่เจดีย์ที่ชั้นสองนะคะ เอ่อ เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปปางต่างๆนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ โดยมีพระประธานนะคะเป็นพระพุทธชินราชค่ะ พระมหาเจดีย์นะคะได้สร้างขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดค่ะ แล้วก็มีพิธียกฉัตรนะคะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์เกี่ยวอุปเสโนวัดสระเกศนะคะ เป็นประธานในการยกฉัตรครั้งนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปชมเจดีย์ชั้นต่อไปเลยค่ะ เชิญค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังจะเดินขึ้นไปชั้นสี่ค่ะ ของ โอ้ยวันนี้อากาศดีจังเลยค่ะ ต้องเดินต่อไปค่ะ ตามมาเลยนะคะ ที่เราเห็นขณะนี้นะคะเป็นพระเกศาธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประดิษฐานอยู่ที่ชั้นห้าของพระมหาเจดีย์นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาท่านไปชมความงามรอบนอกของพระมหาเจดีย์นะคะ เราจะเห็นสะพานพระรามหก เป็นสะพานรถไฟข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาสะพานแรกของประเทศไทย ลงนามในสัญญาก่อสร้างเมื่อเมษายน พศสองพันสี่ร้อยหกสิบห้า สะพานสร้างเสร็จในเดือนธันวาคม พศสองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ค่ะขณะนี้นะคะเรามาอยู่ชั้นหนึ่งนะคะของพระมหาธาตุเจดีย์นะคะซึ่งเป็นที่ทำกิจกรรมของคณะสงฆ์วัดสร้อยทองนะคะแต่ปัจจุบันนะคะเป็นสถานที่ประดิษฐานโกศของอดีตเจ้าวาดวัดสร้อยทองนะคะพระธรรมปริยัติโสพลนะคะท่านได้มรณภาพไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมเมื่อปีที่แล้วนะคะ อายุท่าน แปดสิบเก้า ปีค่ะ แต่ในปีนี้นะคะจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพนะคะในวันที่ สิบสี่ มีนาคมค่ะจึงอยากจะเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะคะมาร่วมสักการะขอพรอดีตเจ้าวาดนะคะ ค่ะก็ยังไงตามดิฉันมาสักการะ ขอพรท่านเลยค่ะ สำหรับท่านไหนนะคะที่ต้องการทำบุญนะคะดิฉันอยากจะเชิญชวนให้มาทำบุญที่วัดสร้อยทองแห่งนี้นะคะเป็นวัดที่มีพระบรมสารีริกธาตุที่ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะคะ วัดสร้อยทองอยู่ที่กรุงเทพนะคะเขตบางซื่อเชิงสะพานพระรามเจ็ดนะคะ วันนี้นะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ได้มาติดตามรับชมนะคะสำหรับครั้งหน้านะคะเราจะพาท่านไปที่ไหนนะคะ ติดตามรับชมได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ